สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นการทดลองระบบเกมในโหมด เดโม่ นะครับคุณผู้ชม ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ เพื่อดูรูปแบบฟีเจอร์และลูกเล่นของเกมเท่านั้น ไม่มีการใช้เงินจริง และไม่มีการชักชวนใดๆทั้งสิ้น แล้วก็เกมมัน อันนี้มันเป็นภาคสองนะคุณผู้ชม เกมนี้มันมีภาคแรกนะครับ เกมทีมการ์ตูนนะครับ ก็จุดเด่นคือระบบการเชื่อมต่อสัญลักษณ์ ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนไปจากของเดิมหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหนนะครับ ภาคสองอะนะ แต่ภาคแรกก็เห็นไปแล้ว อันนี้ อันนี้ภาคสอง แต่ยังไม่มานะ อันนี้เป็นโหมดเดโมนะคุณผู้ชม ต้องบอกไว้ก่อนเลย รูปแบบเกมก็ X-Way ในโหมดนี้จะเพิ่มรูปแบบการเชื่อมต่อของสัญลักษณ์ให้หลากหลายขึ้นนะ มันก็ไม่ต่างกันนะ แต่มันจะมี มีฟีเจอร์ที่เพิ่มมาก็จะเป็นฟีเจอร์นี้ ไหนผมขอลองหน่อยละกัน อุ้ย อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ของเกม จบแล้ว ก็ อันนี้เหรอที่เพิ่มมาเนี่ย ที่เพิ่มใหม่ อ๋อ มันจะมีอันนี้ด้วยครับเนี่ย ฟีเจอร์นี้กับฟีเจอร์นี้ อันนี้ของเดิมยังเหมือนเดิมเลย แต่อันนี้ อันนี้ยังไม่เคยเห็น เงียบเลยทีนี้ โอเค ผมขอลองสิบครั้งแล้วกันนะครับ รอบนี้นะคุณผู้ชม อันนี้มา ห้าเลยนะครับตอนนี้ก็จะเป็นการสุ่มนะครับ สุ่มแอนิเมชันของเกม ก็คือทำออกมาภาคสองก็ไม่ต่างจากภาคแรกนักนะ ยังมีความเป็นภาคเก่าอยู่นะครับ ภาคแรกเนี่ย ภาค original เนี่ย อันนี้สิบครั้ง รูปแบบเกมก็ประมาณนี้คุณผู้ชม อ๋อมีให้เลือกด้วยนะ ว่าจะไปต่อหรือว่าไม่ไปต่อนะครับ ถ้าไปต่อมันก็จะไหล อาจจะไม่ไหลนะครับ นี่ไหล ไหลแค่รอบเดียว แล้วก็จบเลยครับ เฮ้ย แค่นี้ จบเลย อันสุดท้ายแล้วกันนะครับ อันเนี้ยที่มันเพิ่มมาใหม่เนี่ย เมื่อกี้เกลือนะ หลักๆก็จะเป็นรีที่สามกับรีที่สี่นะ ไม่ไหลก็จบ เงียบเลยครับ ขนาดเดโมยังเกลือคุณผู้ชม โอ้โห อย่างเกลือเลย อันนี้น่าจะเป็นรอบต่อรอบ มาอันแรกแล้วกันนะครับ เมื่อกี้ผมยังไม่ได้ลองนะครับ อันแรกนะ อ่ะ เบรก เอ็กต้าสองช็อตนะครับ แล้วยังไงต่อ หรือว่าตัดจบเลย เอ้า อันนี้คือจบแล้วเหรอเนี่ย เอ้าคุณผู้ชม โอ้โห น่าจะจบแล้วมั้งคุณผู้ชม ก็นั่นแหละ น่าจะหมดเวลาแล้วนะครับ มันเป็นเดโม่นะคุณผู้ชม ก็ทั้งหมดนี้เป็นการทดลองโหมดเดโม่นะครับ เพื่อดูเกมใหม่นะครับคุณผู้ชม ดูแบบเกมและฟีเจอร์ ว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับ มันก็ไม่แตกต่างจากของเก่านะ ของเก่าก็ยัง แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมว่านะ อันนี้คือรูปแบบเกมมันก็ไม่ไม่หนีจากของเก่ามากนะครับ ก็นั่นแหละครับ ไม่น่าจะมีอะไรไปมากกว่านี้แล้วนะครับ ก็เกมนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชม โหมดเดโม่ครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม แต่ไม่รู้ว่าเกมนี้มันจะเข้าตอนไหนนะครับเนี่ย